สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง theaum Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนสมัคร เขาเรียกว่าไงลงชื่อเข้าใช้ในแอป CapCut นะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถสร้าง template เป็นของตัวเองได้แบบให้คนอื่นมาใช้แม่แบบของเรานะคะ ก็อุ้มก็เพิ่งลองทำเมื่อวานแล้วก็ได้รับยืนยันแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมาสอนให้นะคะว่าต้องทำยังไงเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะทุกคนก็เข้ามาที่แอป CapCut นะคะ แล้วก็เข้ามาที่ฉันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ล็อกอินเนาะมันก็มีให้เลือกนะคะว่าเราจะล็อกอินกับอะไรระหว่าง Facebook อีเมลนะคะ ถ้าเป็น iPhone ก็จะแบบลงชื่อเข้าใช้กับ Apple นะคะ แล้วก็จะมีกับ TikTok เนาะซึ่งเราเลือกเชื่อมโยงกับ TikTok นะคะ เพื่อที่จะได้แบบลิงก์กันได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็กดไปเลยนะคะ TikTok พอมาหน้านี้นะคะ ทุกคนมันก็จะแบบให้อนุญาตใช้สิทธิ์นะคะ ให้เข้าถึง CapCut อะไรอย่างเงี้ย ก็กดอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ไปนะคะ แล้วต่อมานะคะก็จะให้เลือกวันเกิดใช่ไหมทุกคน ซึ่งวันเกิดนะคะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ อุ้มแนะนำนะ อืม จะแบบ สี่ ห้า สี่ ตั้งแต่ สี่ หก ลงมาคือได้หมดเลยทุกคน สี่ หก สี่ ห้า สี่ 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 สาม สอง ห้า สี่ อะไรเนี่ย ทุกคนได้หมดเลย นะคะ ก็มันก็จะ ขึ้นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะทุกคนนี่แล้วก็มีลิงก์เชื่อมไปที่ TikTok ได้เลยด้วย นะก็ให้ทุกคนนะคะมาที่แก้ไขแล้วก็มาที่แม่แบบนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตัวข้างบนเนี่ยเราต้องการนะคะ ตัดต่อวิดีโอ CapCut นะคะ ทุกคนก็กดได้เลย มันก็จะมาหน้านี้นะคะ ทุกคนก็อ่านกติกาเอานะคะ ทุกคนซึ่งกติกาการเข้าร่วมนะคะ ก็คือ เราเนี่ยจะต้อง ทำวิดีโอสัมภาษณ์ด้วยแอป CapCut นะคะ ก็คือทำเกี่ยวกับเราโดยเฉพาะก่อนนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการ vlog การทำตามจังหวะเพลงอะไรพวกนี้นะคะทุกคน เนาะก็มีแบบหัวข้อตามนี้เลย ซึ่งอุ้มทำเป็นอ่าเป็นตัวหนังสือนะคะที่ทุกที่อุ้มเพิ่งลงไปเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็คือเพลงคนไม่คุยเนาะอุ้มก็ใช้อันนั้นเลยตัดต่อนะคะ ที่สองนะคะก็ให้อัปโหลดลง YouTube ก็ได้หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ได้นะคะแค่มีลิงก์แค่นั้นเลยทุกคน ก็ให้เรา แชร์ไปก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้แบบมีลิงก์อะไรพวกนี้ ส่วนข้อที่สามนะคะก็คือแบบทำอะไรก็ได้ให้เกี่ยวกับตัวเราอะทุกคนเอออุ้มก็ใช้อันนี้ก็ใช้แบบเป็นรูปภาพอุ้มใช่ไหมมันก็เลยผ่านไวนะคะที่สี่นะคะหากวิดีโอของคุณผ่านการประเมินเนี่ยเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมา ซึ่งติดต่อกลับมาหาอุ้มตอนเที่ยงคืนนะทุกคนเขาจะ add ไลน์เรามาก่อนนะคะแบบยินดงยินดีอะไรพวกนี้เดี๋ยวอุ้มจะแบบบอกท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนก็ดูให้จบเนาะ แล้วมันก็จะแบบมีเงินรางวัลกิจกรรมด้วยนะคะ ก็ อ่านกติกาเอานะคะ ทุกคนก็กดคลิกเข้าร่วมได้เลย นี่นะคะวิดีโอที่อุ้มทำเนาะก็ตามนี้เลย จะทำตามแบบเดียวกับอุ้มก็ได้นะทุกคนก็ไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็ให้คะแนน CapCut ไปนะคะทุกคนอุ้มให้ห้าดาวไปเลยเนาะ เออ นี่นะคะแล้วเราก็แชร์มาที่ TikTok ของเราเนาะ แล้วเราก็โพสต์อะไรก็ได้นะคะพิมพ์อะไรก็ได้แต่ขอแค่เป็นสาธารณะนะคะเพื่อเขาจะได้แบบเข้าไปตรวจสอบเราได้เนาะ อืม นี่เราก็กลับมาที่หน้า CapCut นะคะ แล้วก็มาคลิกลงทะเบียนกันนะคะ ก็ทุกคนจะต้องมีเน้นหลักๆนะคะจะต้องมีรูปหน้าจอ CapCut ช่องของเรานะคะแล้วก็ลิงก์ที่เขาสามารถแบบตรวจสอบได้นะคะแล้วก็ ไอ ดี CapCut นะคะทุกคนก็จดหรือแคปเก็บไว้ก็ได้นะคะหรือคัดลอกลิงก์ไว้ก็ได้ นี่นะคะหมายเหตุเขาก็มีบอกนะหากคุณยินยอมนะคะที่จะอัปโหลด template วิดีโอแสดงว่าคุณได้ยืนยันว่าคุณมอบอำนาจให้กับ CapCut นะคะทั่วโลกจะได้ใช้ template ของเรานั่นเองเนาะ ข้อที่สองนะคะผลการตัดสินจะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะถ้าเขา add ไลน์มาแบบเราผ่านอะไรอย่างกิจกรรมนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวกับ Apple นะคะ คือใครตัดต่อดีทุกคนเขาจะมีรางวัลกิจกรรมให้นะคะแบบเป็นเงินอะไรพวกนี้แหละทุกคนก็ไปอ่านดูนะคะใครอยากตัดต่ออยากได้เงินอะไรพวกนี้ทุกคนก็ตามนั้นเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกเพื่อเข้าร่วมนั่นเองนะคะก็ให้เรากรอกอีเมลนะคะแล้วก็รหัสผ่านของเราซึ่ง นี่นะคะมันจะมีหน้าตาแบบนี้ก็คือคุณได้ตอบคำถามไปแล้วก็คืออุ้มเคยสมัครไปแล้วใช่ไหมทุกคนอีเมลเนี้ยอืม เดี๋ยวเราจะมาลบกันนะคะ แบบสมัครใหม่เนาะก็ทุกคนก็คอมเมนต์ถามอุ้มมาเยอะมากนะคะก็เลยจะมาสอนให้เลยเนาะ อืม นี่นะคะ เนี่ยพอเรากดดูความแม่นยำมันก็จะเป็นข้อมูลของ ก่อนหน้าก่อนหน้านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ ยกเลิกนะคะให้เรานะคะมาที่จุดสามขีดข้างบนขวามือนะคะก็เลือกการจัดการบัญชีนี่ทุกคนจะเห็นเนี่ยมันจะเชื่อมโยงนะคะแบบใครเชื่อมโยงกับอะไรมันก็จะขึ้นให้เนาะ ซึ่งอุ้มเชื่อมโยงกับ TikTok ใช่ไหมมันก็จะมีแบบคำว่ายกเลิกนะคะจะเชื่อมโยงกับ Facebook เลยก็ได้นะคะ ซึ่งอุ้มก็เคยเชื่อมโยงกับ Facebook ไปแล้วแล้วมันก็ไปลิงก์กับอีเมลนั้นด้วยเนาะเราก็เลยทำการลบนั่นเองนะคะ ลบบัญชีทิ้งก็คือสมัครใหม่นั่นเองเนาะ อืม ไม่ต้องเสียดายนะคะทุกคนถ้าใครอยากจะใช้ template ให้คนอื่นใช้ template ของเรานะคะ อุ้มก็เสียดายนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายไปหรอกทุกคนเดี๋ยวอุ้มมีวิธีแก้อีกเนาะ นี่เห็นไหมมันก็จะกดลบบัญชีนะคะ ปึ๊บ แล้วอุ้มอ่ะ พอไปเข้าอีกรอบหนึ่งใช่ไหมมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะก็เลยกดลบแอปทิ้งนั่นเองเนาะ นี่ก็คือเข้าใหม่หมดเลยนะทุกคน ก็เหมือนเดิมค่ะเชื่อมโยงกับ TikTok นะคะถ้าใครไม่เคยสมัครเนี่ยก็ ดีนะคะนี่เห็นไหมยกเลิก กับลบเราก็เลยกดยกเลิกไปนะคะมันก็เลยคืนค่ามาให้เราเนาะก็ให้เรามาที่ TikTok นะคะที่เราเชื่อมโยงกับ TikTok เนาะก็มาที่ขีดสามขีดเลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะให้เราเลือกความปลอดภัยนะคะทุกคน นี่ทุกคนจะเห็น จัดการสิทธิ์แอปของแอปนะคะทุกคนอันนี้อุ้มก็คือยกเลิกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวอุ้ม เชื่อมโยงใหม่ก่อนเดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะคะ นี่ template ยอดนิยมที่ใช้มากที่สุดเหมือนจะชนะนะ template เนี่ย อืม นี่นะคะก็กดอนุญาตทำใหม่หมดเลยนะคะ ถ้าใครไม่เคยสมัครเนี่ยก็ดีนะคะไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ ทีนี้อุ้มใช้อีเมลเดิมนะคะ นี่มันก็จะขึ้น แบบนี้นะคะว่าเราเนี่ยเชื่อมโยงกับ CapCut แล้วนะคะเราก็เลย เราก็แบบ ลบ การตั้งค่าอะไรพวกนี้ทุกคนเราก็แบบ คือทำไปทำมามันจนอีเมลมันไอ้นั่นนะทุกคนเออมันลบไปอะ เนี่ยอุ้มมาทำไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแล้วเราก็ลองกรอกข้อมูลใหม่นะคะ หรือใครก็หรือว่าไม่อยากแบบนี้ทุกคนก็สมัครอีเมลใหม่ก็ได้นะคะทุกคน ไม่ต้องใช้อีเมลเก่าก็ได้มันจะง่ายกว่านี่เห็นไหมมันก็มาแล้วนะคะนี่สมัครเป็นครีเอเตอร์ก็ให้เรากรอกอีเมลที่เราสมัครเมื่อกี้นะคะที่กรอกเมื่อกี้เนาะอืม เรากด yes yes ตอบคำถามอะไรไปทุกอย่างเลยชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ ไอ ดี CapCut ของเรานะคะที่อุ้มบอกเมื่อต้นคลิปนั่นเองเนาะ อืมแล้วก็ให้อัปโหลด ช่อง CapCut ของเรานั่นเองนะคะก็เลือกไฟล์คลังรูปแล้วก็อัปโหลด นะคะ มันจะมีปัญหาที่ไฟล์ไม่สามารถอัปโหลดลงได้ไฟล์ขนาดใหญ่นะคะเดี๋ยวอุ้มจะมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็ใช้เวลาอัปโหลดสักครู่นะคะ จากนั้นแล้วนะคะก็ให้เราใส่ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะคะเพื่อที่เขาจะได้ติดต่อเรากลับมาเนาะ ก็ให้เราเลือกหมวดหมู่นะคะว่าเราถนัดทำแบบไหนนะคะอุ้มก็เลือกเป็น Vlog รายวันเนาะ แล้วก็ บิท เอ็ม วี อะไรพวกเนี้ยอืมแล้วก็ความท้าทายต่างๆนานาใครถนัดอะไรก็เลือกอันนั้นนะคะแล้วเขาก็จะถามความสนใจนะคะอะไรมากที่สุดในวิดีโอนะคะอุ้มก็เลือกเป็นสติกเกอร์แล้วก็เทคนิคพิเศษคือแบบดีนะคะ เพลงเราก็ไม่ได้เลือกนะคะ เลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบอะ แล้วก็ให้เราเลือกนะคะ คุณแชร์วิดีโอไปทางไหน อุ้มก็มีแชร์ไปทาง YouTube แล้วก็ทาง CapCut มีสองช่องทาง เอ้ย ทาง TikTok นะคะ มีสองช่องทางแค่นี้เนาะ แล้วก็ ติ๊กไป ใครแชร์ทางช่องทางไหนก็ติ๊กอันนั้นไปนะคะ ก็ให้เรากดถัดไป นี่ทุกคน แล้วก็ให้เรานำลิงก์มาใส่ช่องนี้นั่นเองนะคะ อุ้มก็ แชร์ลง TikTok เนาะ อุ้มก็เลยเอาลิงก์ TikTok คัดลอกวิดีโอลิงก์อันนั้นมานะคะ เพื่อเขาที่จะได้ดูเนาะ อืม แนะนำว่าตั้งเป็นสาธารณะนะคะ TikTok ไม่งั้นเขาจะเข้าไปดูของเราไม่ได้ นี่ อุ้มก็ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้เราแคปรูปที่เราทำวิดีโอนั่นเองเนาะ นี่เราก็ปรับขนาดเห็นไหมทุกคน ถ้าไม่ทันทุกคนก็กอย้อนกลับดูได้นะคะ วันนี้อุ้มเลือกเป็นขนาดกลางเนาะ เมื่อกี้ขนาดใหญ่ไฟล์มันอัปโหลดไม่ได้นะคะ ก็ใช้เวลาสักครู่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครเน็ตบ้านดีก็จะเร็วนิดนึงเนาะ อันนี้ อุ้มเน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ก็ให้เรากดส่งถ้าเรามั่นใจแล้วนะคะ ก็คือถ้าเรากดออกมันก็ยังจะคง ข้อมูลเดิมไปนะคะ เพราะว่าเราลิงก์กับอีเมลไปแล้ว นี่ทุกคนเที่ยงคืนสิบสาม คือเขา ส่งไลน์มานะคะ ก็เป็นไลน์กลุ่ม Open Chat นั่นเองเนาะ ก็ให้เรากดส่งคำขอเข้าไป นี่นะคะ ขอเข้าร่วมก็ให้เราใส่ ไอ ดี CapCut ของเรานะคะ เพื่อเขาจะได้ยืนยัน แล้วก็ให้ใส่ชื่อเล่นเป็นชื่อช่อง CapCut ของเรานั่นเอง เนี่ยกดส่งไปก็รอ ก็รอเขาอนุมัตินะคะ อนุมัติแล้วนะคะ ตอนเที่ยงคืนสิบเก้า แบบ แชร์แม่แบบกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้ใช้อะไรพวกนี้เนาะ ถ้าใครผ่านแล้วก็ แชร์ลงกลุ่มพวกนี้ได้เลย เมื่อเช้าอุ้มเพิ่งเข้ามานะคะ ตอนกี่โมงหกโมงสิบสองนะคะทุกคน ก็คือแบบแสดงความยินดีมันจะเป็นกล่องข้อความแบบนี้ทุกคน อืม เดี๋ยวอุ้มขึ้นข้างข้างหน้าจอทุกจะใช้เวลาตรวจสอบแล้วแต่ แล้วแต่วิดีโอของแต่ละวิดีโอ แล้วก็กดเริ่มต้นการสร้างนะคะทุกคน นี่มันก็จะมาอย่างนี้ยินดีต้อนรับคุณได้เป็นครีเอเตอร์นะคะ ก็คือถ้าทำวิดีโอไปเยอะๆอ่ะ มันจะแบบมีรางวัลให้ด้วยนะทุกคน มีรายได้ด้วยนะคะ ถ้าทำ template มียอดวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย เนาะทุกคน ก็ไปอ่านดูได้นะคะ ถ้าใครผ่านแล้วเนาะ นี่ ทำ template ยังไงนะคะ เขาก็มีสอนด้วยนะ มาเป็นสมาชิก อะไรพวกนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเราก็คลิกที่นี่ทันทีมันก็จะมีแบบเลเวลให้เรานะคะ มีเลเวลศูนย์ถึงเลเวลห้าเนาะ ก็อ่านเอานะคะ มันจะมีเงิน ถ้ายอดวิวดีมันก็จะมีเงินเยอะนะคะทุกคน ก็ใครขยันก็ได้เงินนะคะ เนี่ยเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เนี่ยทุกคน ก็คือเลเวลห้าก็คือแบบเป็น top แล้วนะ แบบได้รับเครื่องหมายยืนยันแล้วนะ เออ แล้วเราก็มากดที่ Post Template นะคะ นี้เราจะต้องสร้าง template ใหม่แล้วนะคะ นี่มันก็จะมีอย่างนี้เข้าชม เนี่ยทุกคนมีระดับผู้สร้างนะ ซึ่งตอนนี้อุ้มก็ยังมีศูนย์คะแนนนะคะ มันมีมากสุดถึง ห้าพัน เลยนะทุกคน ไม่สิ สองหมื่น นะคะ ถ้าใครได้แบบปลดล็อกทุกอันเนี้ยก็คือแบบเลิศนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ อุ้มก็จะมาสอนทำ template โพสต์ลงให้คนอื่นใช้ยังไงนะคะสำหรับคนไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอไปศึกษาก่อนเนาะ อุ้มก็เพิ่งผ่านเมื่อวาน เพิ่งผ่านเมื่อเช้า เพิ่งผ่านเมื่อวานนี้เลยนะคะ เราจะได้สร้างเนาะ ก็รอติดตามนะคะ ไม่ลงอาทิตย์หน้าก็อาทิตย์ไหนไม่รู้ทุกคนก็ดูยอดวิวก่อนนะทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานั่นเอง